หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2510 ซึ่งในขณะนั้นใช้นามหน่วยว่า หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ปราจีนบุรี โดยมีพันเอกอัมพรแก้วกำพล ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมผสมที่ 2 เป็นผู้รับมอบดำเนินการจัดตั้งหน่วยงานพัฒนาเคลื่อนที่ ณ บ้านแซออ หมู่ 1 ตำบลช่องกุ่ม อำเภอวัฒนานคร เดิมทีเป็นพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งขณะนั้นเป็นพื้นที่ป่าทุรกันดาร และตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ โดยจัดตั้งหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ขึ้น เป็นหน่วยที่ 17 ของกรปกลาง มีนามหน่วยว่าหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ปราจีนบุรี ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อนามหน่วยเป็นหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 ปราจีนบุรี ต่อมาในปี พ.ศ. 2534 กองบัญชาการทหารสูงสุดได้อนุมัติจัดตั้งสำนักงานพัฒนาภาคเป็นหน่วยขึ้นตรงกรปกลาง ทำหน้าที่บังคับบัญชาหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ปราจีนบุรี ได้รับการบรรจุมอบให้เป็นหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาค 1 และเปลี่ยนชื่อนามหน่วยเป็นหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 กรปกลาง ในปี พ.ศ. 2540 กองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ หรือกรปกลาง ได้เปลี่ยนชื่อนามหน่วยเป็นหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นามหน่วยจึงเปลี่ยนเป็นหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ปัจจุบันมีพันเอกสำราญชัยริปู เป็นผู้บังคับหน่วย กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาภาค 1 โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยมีภารกิจหลักคือ การดำเนินงานเกี่ยวกับการพัฒนาประเทศ เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ รวมทั้งการช่วยเหลือและพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเจริญในพื้นที่ที่ได้รับมอบหมาย ด้วยการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ สังคม จิตวิทยา และดำเนินการประชาสัมพันธ์ การเสนอข่าวสารและความรู้ความบันเทิงต่อประชาชน การรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น การส่งเสริมสนับสนุนการประกอบอาชีพ นอกจากนั้นยังปฏิบัติตามแผนงานโครงการประจำปี โดยมีแผนงานหลักที่สำคัญดังนี้ 1. แผนงานก่อสร้างเส้นทางคมนาคม 2. แผนงานส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ 3. แผนงานพัฒนาแหล่งน้ำ 4. แผนงานพัฒนาชุมชนและสาธารณูปการ 5. แผนงานสาธารณสุข 6. แผนงานการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม 7. แผนงานการประชาสัมพันธ์และจิตวิทยา 8. แผนงานสังคมสงเคราะห์และอื่น ๆ และยังได้ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายพิเศษอันได้แก่ โครงการพระราชดำริ โครงการตามนโยบายรัฐบาล การบรรเทาสาธารณภัย และการช่วยเหลือประชาชนเป็นต้น มีพื้นที่รับผิดชอบ 5 จังหวัดได้แก่ 1. จังหวัดสระแก้ว 2. จังหวัดปราจีนบุรี 3. จังหวัดนครนายก 4. จังหวัดฉะเชิงเทรา 5. จังหวัดสมุทรปราการ ย้อนอดีตเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2510 กองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ โดยพณท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้มีคำสั่งให้จัดตั้งหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หน่วยที่ 17 กล่าวคือ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาออกปฏิบัติงานช่วยเหลือราษฎรในท้องถิ่นกันดารให้มีความกินดีอยู่ดี ทั้งๆที่ในขณะนั้น พื้นที่รับผิดชอบของหน่วย ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ และสภาพปัญหาความขัดแย้งทางความคิดในการปกครองครั้งอดีตที่ผ่านมา ซึ่งหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้สร้างความเจริญให้กับชุมชน ตามแผนงานหลัก 8 แผนงานในพื้นที่ตำบลชายแดนที่จำเป็น อันดับแรก จึงได้กำหนดการก่อสร้างเส้นทางคมนาคม อันได้แก่การก่อสร้างถนนลูกรัง ถนนคอนกรีต และถนนลาดยาง จากที่เคยลำบากของการเดินทางเข้าตัวเมือง ในแต่ละวันได้สะดวกและรวดเร็วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสัญจรไปมาระหว่างหมู่บ้าน หรือการขนส่งพืชผลทางการเกษตรสู่ตลาด ดังคำกล่าวที่ว่า ถนนถึงไหน ความเจริญถึงนั่น จากการดำเนินการตามแผนงานก่อสร้างเส้นทางคมนาคมที่ผ่านมา จากตำบลแล้วตำบลเล่า จะเห็นรอยยิ้มของราษฎร ที่แสดงออกถึงความสุข ความพึงพอใจ จากประโยชน์ที่ได้รับของการก่อสร้างเส้นทางคมนาคม ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้หยิบยื่นให้กับพวกเขาเหล่านั้น